กราบสวัสดีครับผม ผมจะพบกับผมอีกแล้วครูทีวีครับผม และช่วงนี้เป็นช่วงคลิปใหม่นะครับผม เป็นช่วงรายการใหม่ของเราที่ชื่อว่ารายการหาสาระแทบไม่มีครับผม ซึ่งในวันเนี้ย เราจะมีสาระหรือไม่มีสาระไปตามดูเลยครับผม ก่อนอื่น ช่วยกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหาสาระแทบไม่มีนะครับผม แล้วก็ทุกยอดวิวทุกยอดไลค์ครับผม หรือทุกยอดกดถูกใจเนี่ยกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ คลิปเล็กๆช่องนี้ครับผม เพื่อเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเหรอครับ กราบขอบคุณครับผม
Okay. Yeah.
และจริงๆนะครับผมในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ย เราเนี่ย มีการใช้งบประมาณอย่างจำกัดในต่อวันในเวลาในการทานข้าวนะครับผมถึงเนี่ย ในวันนี้เราจะมารู้ว่า100 บาทเนี่ยเราจะอยู่ได้ทั้งวัน ถ้าเกิดเราซื้อของสิ่งนี้ในเซเว่นนะผมกับ100 บาทเอาชีวิตรอดในเซเว่นครับผมภายใน1วันตามไปดูเลยครับผม ก็มาถึงแล้ว จากที่ผมไปซื้อมา งบประมาณทั้งหมดนี้82 บาทเดี๋ยวผมจะแจ้งดูว่าอันไหนมื้อเช้าอันไหนมื้อเที่ยงอันไหนมื้อเย็นนะฮะ อันดับแรกเลยแซนด์วิช13 บาทนะ ไข่ต้ม10 บาท ช้อนเขาแถมฟรีฮะ มื้อกลางวัน ข้าวเปล่า น้ำพริก ไข่ต้มครับ มื้อเย็น น้ำพริก ไข่ต้มนี่ครับ เด็กหอ คนวัยทำงานที่มีงบจำกัดนะในวันละ100 บาท ช้อนเนี่ยเขาแถมฟรีมาให้ โอเค น้ำพริกเนี่ย ยี่ห้อเนี้ย7 บาท ข้าว15 บาท30 บาทข้าวเปล่ากระปุกน้อยๆเซเว่นเวฟได้ปุ๊บคุณซื้อเนี่ยเสร็จปุ๊บกินได้เลยแซนด์วิช เสริมคุณค่าทางอาหารด้วยไข่ต้ม โอเคครับแค่นี้แจ๋ว ครับก็ที่ทั้งหมดที่เราได้เห็นนะครับผมคือ เป็นแนวทางหรือเป็นไกด์ในการเอาตัวรอด100 บาทภายใน1วันครับผมซึ่งตัวผมก็ได้ทำการทดลองเองแล้วก็ มี และข้อมูลหลาย ๆ อย่างเนี่ย จากทางห้างสรรพสินค้าในเซเว่นก็ตามครับผม แต่ทีเนี้ยในคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราดูว่า 100 บาทอ่ะ เราจะซื้ออะไรก็ได้ในเทสโก้โลตัสที่อยู่ได้ 1 วันเหมือนกัน และอาจจะได้อาหาร พร้อมกินอาหารสดด้วย ติดตามไปเลย โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณทุกๆยอดวิวทุกๆยอดไลค์นะครับผมที่สนับสนุนในช่องเรานะครับผม ผมสัญญาว่าก็จะทำ คลิปที่อาจจะไร้สาระ เอ้ย มีสาระ ให้กับคนดูทุกคนครับผม ครับผม ครับผม ในวันนี้ขอบคุณครับ